ในการสร้างตัวละครเกมมาสักตัว และยิ่งเป็นตัวละครเอกที่เราบังคับได้ ทางผู้พัฒนาก็คงอยากที่จะสร้างตัวละครที่ทำให้ผู้คนเนี่ยหลงรักตัวละครเหล่านั้น เพื่อให้เราอยากที่จะเอาใจช่วยตัวละครเหล่านั้นให้ผ่านอุปสรรคไปให้ได้ แต่ถึงอย่างนั้นมันก็มีบางตัวละครนะครับที่ถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะหลงรักตัวละครเหล่านี้ เอาใจช่วยตัวละครเหล่านี้ แต่พวกเราเนี่ยครับกลับไม่ค่อยอยากที่จะเล่นตัวละครเหล่านั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวละครหลักก็ดี ตัวละครเสริมก็ดี ที่เราสามารถบังคับพวกเขาได้ หรือจะเป็นบางตัวละครที่บังคับได้นะ แต่ว่าคนน่ะเกลียดตั้งแต่ต้นก็มีเช่นกัน และไม่อยากที่จะเล่นตัวละครนี้เลย สวัสดีครับพวกเรา G-Content ในคลิปวิดีโอนี้พวกเราก็จะมาพูดถึงวิดีโอเกมกับตัวละครหลักที่คุณไม่อยากเล่น และก่อนที่เราจะไปชมกันครับ ผมก็ต้องฝากให้ท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อให้เรา G-Content มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ ตัวช่องใกล้ถึงแสน sub แล้วฝากกดให้หน่อยนะครับ เพื่อให้ถึงตามที่เราตั้งใจเอาไว้ รวมถึงเนื้อหาที่ผมจะพูดต่อจากนี้ มี spoil เนื้อเรื่องของเกมบางเกม ยังไงทางเราก็ต้องขอเตือนไว้ก่อนนะครับ โอเค และเกมที่ว่าจะมีอะไรบ้าง ไปชมกันเลย Big the Cat จากเกม Sonic Adventure Sonic Adventure เป็นเกมจากซีรีส์เจ้าเม่นสีฟ้า ที่วางจำหน่ายออกมาในปี 1998 ตัวเกมนะครับเป็นเกม3มิติเกมแรกของแฟรนไชส์ซีรีส์นี้เลย โดยเราจะได้รับบทเป็นเจ้าเม่นโซนิกและผองเพื่อน ที่จะต้องหยุดยั้งแผนชั่วของดร.เอ็กแมนซึ่งสิ่งที่มันพิเศษของเกมภาคนี้นะครับก็คือการที่เราจะได้มีโอกาสได้บังคับตัวละครเพื่อนๆโซนิกมากมาย ได้บังคับตามเนื้อเรื่องไป ซึ่งก็มีตัวละครกระทั่งนัคเคิลเทลเอมี่และภายในเกมนี้มันก็มีตัวละครเพื่อนโซนิกอยู่ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Big the Cat ซึ่งตัวเขาจะเป็นเจ้าแมวอ้วนรูปร่างหน้าตาน่ารัก โดยภายในเกมเราจะได้บังคับเจ้าเหมียวตัวนี้ที่จะต้องตามหาเพื่อนของเขา แต่ประเด็นมันก็อยู่ที่ว่าอาวุธคู่ใจของตัวละครนี้เนี่ยครับ มันไม่ใช่พลังสุดเท่หรือบินได้ใด ๆ แต่มันคือเบ็ดตกปลา ใช่แล้วครับ มันคือเบ็ดตกปลา และมันก็คือสิ่งที่ทำให้คนเนี่ยไม่อยากเล่นตัวละครนี้เลย เหตุเพราะว่า gameplay ของเจ้า Big the Cat เนี่ยมันค่อนข้างน่าเบื่อครับ เพราะ gameplay ส่วนใหญ่ของเจ้า The Big Cat เนี่ยมันคือการเน้นการตกปลา ซึ่งมันก็ชิลเกิน เข้าใจนะครับว่าตัวละครในเกมนี้มันมีให้เล่นถึง 6 ตัวละคร ซึ่งผู้พัฒนาก็อยากจะทำดีไซน์ตัวละครที่มันแตกต่างกัน มีธีมการเล่นที่แตกต่างกัน แต่การตกปลาเฉยๆเนี่ยมันทำให้เกมค่อนข้างน่าเบื่อครับ เพราะจุดเด่นของเกมโซนิกเนี่ยมันคือความรวดเร็ว gameplay แบบ high speed และตัวละครโซนิกหรือเพื่อนๆคนอื่นเนี่ยก็มีความ high speed หรือว่าต่อสู้สุดมันโซนิกก็วิ่งเร็วเทลก็บินได้ ซึ่งการมานั่งตกปลาเฉยๆของ The Big Cat เนี่ยมันก็อาจจะขัดกับธีม และก็ดู slow life ไปหน่อย Mary Jane Watson จาก Marvel Spider-Man ถ้าให้พูดถึงหนึ่งในเกม Open World ที่อยู่ในใจใครหลาย ๆ คน ชื่อของเกมอย่าง Marvel Spider-Man ของทาง Insomniac Game ที่วางจำหน่ายในปี 2018 ก็น่าจะผุดขึ้นมาในหัวทุกคนแน่นอน กับการที่เราจะได้รับบทเป็นซูเปอร์ฮีโร่ไอ้แมงมุม ที่จะได้โลดแล่นไปทั่วเมืองได้อย่างอิสระ คอยปราบเหล่าร้าย ช่วยเหลือผู้คน และทำภารกิจต่างๆ มากมาย ซึ่งในแง่ของ gameplay และก็เนื้อเรื่องของเกมเนี่ยตัวเกมทำออกมาได้ดีมากๆ ถึงขนาดที่ตัวเกมได้รับรางวัลสุดยอดเกมแอคชั่นในงาน The Game Award ในปีนั้นเลยครับ ซึ่งแน่นอนว่าเราเองก็คงจะไม่ได้มีความสงสัยใดๆเกี่ยวกับ gameplay หรือการต่อสู้ต่างๆ ในตอนที่เล่นเป็นไอ้แมงมุม แต่มันก็อาจจะมีหลายๆ คนที่คิดเหมือนผมก็ได้ เพราะภายในเกมนี้เนี่ยครับมันจะมีบางช่วงที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นแฟนสาวของไอ้แมงมุมอย่างแมรี่เจนวัตสัน ซึ่งบทบาทของเธอภายในเรื่องนะครับตัวเธอเป็นนักข่าวที่กำลังพยายามสืบข้อมูล และเปิดโปงแผนขององค์กรผู้ชั่วร้าย และภายในเกมนี้เนี่ยครับเราจะได้มีโอกาสได้เล่นตัวละครเป็นเธอ ที่จะต้องลอบเร้นไปยังสถานที่ของศัตรู และก็ต้องยอมรับเลยครับว่า gameplay ในช่วงนั้นเนี่ยมันค่อนข้างน่าเบื่อมากๆ เพราะว่า gameplay ที่เราไปเล่นนะครับมันจะเป็นเกมแนวลอบเร้นที่ตัวแมรี่เจนนะครับไม่สามารถต่อสู้ได้ หรือสวนกลับศัตรูได้เลย คือถ้าหากว่าเราโดนศัตรูตรวจพบเจอเกมเนี่ย over ทันทีเล่นใหม่เลยครับ ซึ่งเราก็ต้องแอบหรือซ่อน แต่ก็ต้องบอกว่า gameplay เนี่ยมันไม่ได้ยากนะครับ คือมันก็เล่นตามเนื้อเรื่องไปนั่นแหละ พอเข้าใจได้ แต่ว่ามันค่อนข้างน่าเบื่อไปนิด ถ้าให้เปรียบเทียบกับไอ้แมงมุมที่มันก็มีฉากที่เราจะต้องสามารถ stealth ได้นะ แต่ว่าตัวสไปเดอร์แมนเนี่ยมันมี skill ในการ take down ศัตรูดึงศัตรูขึ้นมามัดบนขื่ออะไรอย่างเงี้ย คือมันทำได้หลากหลายกว่า ซึ่งตัวเกมมันก็ไม่ได้ผิดนะครับ เพียงแต่ว่าพวกเราเองก็คงจะไม่ได้ชอบการเล่นตัวละครนี้เท่าไหร่หรอก Silver the Hedgehog ในเกม Sonic the Hedgehog ปี 2006 กลับมาที่เกมแฟรนไชส์ Sonic อีกครั้งกับเกม Sonic the Hedgehog ปี 2006 โดยตัวเกมภาคนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ 15 ปี ของแฟรนไชส์เจ้าเม่นสีฟ้าโซนิกนี้ และจุดเด่นของเกมนี้เนี่ยครับก็คือการปรากฏตัวของตัวละครโซนิกหลากหลายรูปแบบ อย่างเช่น Sonic Shadow ซึ่งเป็นโซนิกร่างสีดำที่มีความเป็น anti-hero หน่อย และแฟนๆเองเนี่ยก็ค่อนข้างชื่นชอบตัวละครนี้ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ปรับของตัวละครโซนิกเลยก็ว่าได้ แต่ภายในเกมนี้เนี่ยครับมันก็มีอีกตัวละครหนึ่งที่ชื่อว่า Silver the Hedgehog หรือโซนิกร่างสีเงิน โดยตัวละครนี้นะครับมีความสามารถในการใช้พลังจิตที่ทำให้ตัวละครเขาเนี่ยครับบินได้ แต่ไอ้พลังจิตนะครับมันกลับทำให้ผู้คนที่เล่นเนี่ยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับ จริงๆ ดีไซน์ของตัวละคร Silver the Hedgehog เนี่ยมันไม่ได้แย่เลยนะ ตัวละครมันค่อนข้างเท่มากๆ ถึงแม้ว่าจะดูไม่ได้เท่เท่ากับ Sonic Shadow ก็เถอะนะ แต่ตัวพลังจิตนะครับมันค่อนข้างมีปัญหามากๆ ในด้าน gameplay เทคนิคในการเล่นนะครับ เพราะว่าเนื่องจากการควบคุมของเกมในสมัยนั้น มันทำให้การใช้พลังจิตเนี่ยมันค่อนข้างใช้ยากครับ คือตัวเกมมันจะมีพลังในการใช้พลังจิตยกกล่องใหญ่ทุ่มศัตรู แต่การโยนกล่องทุ่มศัตรูเนี่ยมันทำได้ยากมากๆ ที่จะทำให้แบบโยนได้อย่างแม่นยำอ่ะ รวมถึง gameplay การควบคุมของตัวละครนี้เนี่ยครับมันค่อนข้างแตกต่างจากตัวละครอื่น ไม่ได้รู้สึกมันหรือว่ารวดเร็วเท่าไหร่ ซึ่งพอเล่นไปสักพักเนี่ยมันก็จะทำให้รู้สึกเบื่อได้ครับ เชอร์รี่เบอร์คินจากเกม Resident Evil 2 Remake กรณีนี้คล้ายๆกับเกม Marvel Spider-Man นะครับสำหรับเกมอย่าง Resident Evil 2 Remake เกมซอมบี้จากทาง Capcom ที่วางจำหน่ายออกมาในปี 2019 กับการรีเมคเกมซอมบี้ในตำนานอย่าง Resident Evil 2 ด้วยกราฟิกที่สร้างขึ้นมาใหม่ทั้งหมด พร้อมปรับเปลี่ยนมุมมองการเล่นให้เป็นมุมมองบุคคลที่ 3 เพื่อให้ดูทันสมัยขึ้น โดยตัวเกมเราจะได้รับบทเป็น 2 ตัวละคร Leon S. Kennedy ตำรวจหนุ่มที่เข้ามาทำงานในเมืองแรคคูนซิตี้ในวันแรก และแคลร์เรดฟิลด์สาวน้อยที่เข้ามายังเมืองนี้เพื่อตามหาพี่ชาย และทั้งคู่นะครับก็ได้พบเจอกันในเมืองที่เต็มไปด้วยซอมบี้ระบาด และพวกเขาทั้งคู่นะครับก็จะต้องหาทางรอดให้ได้ ซึ่ง 2 ตัวละครนี้นะครับก็จะมีเส้นเรื่องที่แตกต่างกัน โดยเราจะสามารถเลือกได้ว่าเราจะเล่นเป็นลีออนหรือว่าแคลร์ก็ได้ และเนื้อเรื่องของเขาทั้งคู่นะครับก็จะประจบกันในที่สุด และในเนื้อเรื่องของแต่ละคนนะครับพวกเขาก็จะได้พบเจอกับตัวละครที่ 3 ซึ่งฝั่งลีออนเนี่ยก็จะได้พบเจอกับเอดาวอง แต่ว่าฝั่งแคลร์เรดฟิลด์นะครับตัวเธอจะต้องเจอกับทางเชอร์รี่เบอร์คินลูกสาวของนักวิจัยที่สร้างทีไวรัสเชื้อซอมบี้ที่ระบาดในเมืองนี้ และมันก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับที่เราจะได้เล่นเป็นเชอร์รี่เบอร์คินที่ตอนนั้นนะครับตัวเธอได้ถูกจับมายังบ้านแห่งหนึ่ง โดยเราจะได้บังคับเป็นตัวละครเด็กสาวคนนี้ ที่จะต้องหาทางหนีจากคนที่จับเธอมา และแน่นอนครับว่าตัวละครเด็กเนี่ยมันไม่สามารถสู้กับใครได้ ตัวเธอก็ทำได้แค่หนี แอบแล้วก็ซ่อนตัว พยายามอย่าให้โดนพบเจอ เพราะถ้าหากว่าโดนพบเจอเนี่ยตัวเกม over ทันที จริง ๆ แล้วส่วนตัวมองว่าการเล่นเป็นตัวละครเชอร์รี่เบอร์คินเนี่ยมันไม่ได้มีความน่าเบื่อมากมายนัก ด้วยบรรยากาศของเกมที่มันค่อนข้างระทึก มันก็ค่อนข้างทำให้เราตื่นเต้น เพียงแต่ว่าเนื่องจากที่เกม Resident Evil เป็นเกมที่เรานะครับสามารถมีอาวุธ มีปืนในการจัดการกับเหล่าศัตรู และการได้เล่นเป็นเชอร์รี่เบอร์คินมันก็ค่อนข้างขัดใจกับพวกสายบู๊อย่างเราใช่ไหมล่ะ แน่นอนว่ามันก็มีเหตุผลทางด้านเนื้อเรื่องของมันนั่นแหละ ความสมเหตุสมผลต่างๆ แต่เชื่อว่าทุกคนก็คงจะคิดว่าเมื่อไหร่ฉันจะได้กลับไปเล่นตัวละครแคลร์และมายังบ้านหลังนี้นะ ฉันจะได้จัดการเจ้านั่นแก้แค้นให้เชอร์รี่สักหน่อย แอบบี้จากเกม The Last of Us Part 2 มีกระแสไม่ชอบตัวละครนี้กันอย่างจริงจังเลยนะครับสำหรับเกม The Last of Us Part 2 เกมใน Action Adventure ธีมซอมบี้ของทาง Naughty Dog ดีกรีรางวัลเกมยอดเยี่ยมในงาน The Game Award ในปี 2020 ซึ่งตัวเกมนะครับจะติดตามเรื่องราวของ 2 ตัวละครเอลลี่และแอบบี้ที่พวกเขานะครับจะต้องออกเดินทางเพื่อล้างแค้นในโลกที่เต็มไปด้วยซอมบี้ แน่นอนครับว่าตัวละครเอลลี่นะครับเป็นตัวละครเอกจากภาคแรกที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดี และทุกคนก็ค่อนข้างชื่นชอบตัวละครนี้เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แต่ผิดกับตัวละครแอบบี้ที่ตัวละครนี้นะครับมีผู้เล่นไม่ชอบเธอเยอะมากๆ เหตุเพราะว่าบทบาทเนื้อเรื่องของเธอเนี่ยถูกวางให้เป็นคนที่ทำการสังหารตัวละครหลักในเกมภาคแรกอย่างโจเอล กับฉากไม้กอล์ฟในตำนานทำให้ตัวละครหลักเนี่ยเสียชีวิตอย่างไร้ค่า จนทำให้เอลลี่นะครับจะต้องออกตามล้างแค้น แต่สิ่งที่ไม่น่าสนใจก็คือ ทางผู้พัฒนานะครับยังทำการทำร้ายจิตใจผู้เล่นที่เกลียดตัวละครแอบบี้เป็นทุนเดิม ให้มันเจ็บจี๊ดไปมากขึ้น เพราะว่าตัวละครแอบบี้นะครับเป็นตัวละครที่เราสามารถบังคับได้ด้วย และตัวละครเธอนะครับมีบทบาทในเรื่องเยอะมากๆ เยอะพอๆกับเอลลี่ที่เป็นตัวละครเอกในภาคแรกเลย คือแอบบี้นะครับเป็นหนึ่งในตัวละครเอกในภาค 2 เลยก็ว่าได้ แถมมันยังมีฉากที่เราเนี่ยครับที่จะบังคับแอบบี้ต่อสู้กับตัวละครเอลลี่ที่เป็นศัตรูด้วย ซึ่งมันก็ทำร้ายจิตใจผู้เล่นเข้าไปอีก จนทำให้เกมนี้นะครับเป็นที่พูดถึง มีทั้งคนชอบเนื้อเรื่องและก็คนที่ไม่ชอบ มีกระแสแอนตี้ตัวละครนี้จริงจัง แต่เราก็ต้องยอมรับครับว่า The Last of Us Part 2 เป็นเกมที่ยอดเยี่ยมด้วยประการทั้งปวง ทั้งในแง่ของ gameplay รวมถึงเนื้อเรื่องถึงแม้ว่ามันจะค่อนข้างขัดใจคน แต่มันก็มี Impact มากๆ ก็จบแล้วครับกับเรื่องราวทั้งหมดที่พูดไป ถ้าหากว่าใครชอบใจคลิปนี้เนี่ยครับ ผมก็ต้องฝากให้ท่านช่วยกดไลค์ กด Subscribe เพื่อให้เรา G-Content มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ กดไลค์กันคนละคลิก การกดไลค์เนี่ยมันค่อนข้างสำคัญมากนะ เพราะว่ามันจะช่วยดันช่องให้มีอัลกอริทึมที่ดีขึ้นครับ ก็โอเคครับผมแล้ววันนี้ก็ผมบาส G-Content ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ